1ความเข้าใจในการลดน้ำหนักที่ต้องรู้สวัสดีค่ะเพื่อนๆครูน้อยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะหนึ่งสิ่งที่เพื่อนๆต้องเข้าใจเลยนะคะ ก็คือน้ำตาลในผลไม้ค่ะเพื่อนๆในผลไม้ที่มีรสหวานที่มีน้ำตาลนะคะ ถ้าเราทานเข้าไปในมื้อนะคะ ถึงจะเป็นในมื้อก็ตาม แต่ถ้าเราทานผลไม้ที่มีรสหวานเข้าไป มันจะทำให้เรา ถูกอินซูลินถูกกระตุ้นให้ออกมาแบบสูงปี๊ดนะคะเพื่อนๆภาวะดื้ออินซูลินก็ยังอยู่กับเรานะคะ ถ้าเรายังทานผลไม้หวานอยู่ ถ้าเราทานผลไม้ต่อไปเรื่อยๆพุงก็ยังอยู่กับเรานะคะเพื่อนๆพุงยังคงอยู่กับเราค่ะ ถึงแม้เราจะทานในมื้อก็ตาม ผลไม้ที่มีรสหวานเพื่อนๆควรเลี่ยงนะคะ ผลไม้รสหวาน3ตัวนี้ที่มีไม่เป็นมิตรกับเราเลยนะคะ ที่เราจะลดน้ำหนักก็คือ กล้วยสุกมะม่วงสุกองุ่น3ตัวนี้นะคะเพื่อนๆต้องห่างไกลสำหรับคนที่จะสำหรับเพื่อนๆที่ลดน้ำหนักนะคะ อย่าทานเยอะนะคะเพราะถ้ายิ่งทานพุงจะอยู่กับเราอีกนะคะ เพราะทำให้เราเกิดภาวะดื้ออินซูลินอยู่ค่ะพุงยังอยู่นะคะเพื่อนๆท่องไว้นะคะ ว่าถ้าทาน3ตัวนี้พุงยังอยู่กับเรานะคะเราพบกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ครูน้อยพาลดความอ้วนค่ะ ตามครูน้อยมาค่ะ บ๊ายบาย